สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้ไม่ทราบว่าพี่เคยทาน Toro Fries มาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยทานเลยค่ะ อันนี้คือทานครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ไม่ทราบว่า อ่า คุณลูกค้าเลือกเป็นรสชาติไหนบ้างเอ่ยวันนี้
เอ่อจะเป็นรสทัฟเฟิลค่ะ แล้วก็มี original กับ spicy
โอเค อันนี้คุณลูกค้าได้ลองทานทั้งสามรสหรือยังเอ่ย
อะไรนะ
ลองทานทั้งสามรสหรือยังเอ่ย
ทานทั้งสามรสแล้วค่ะ
อ่าโอเค
แต่ว่าชอบ spicy มาก
ชอบ spicy ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ชอบชอบตรงไหนของ spicy คะพี่
ก็ชอบไอ้ตรงผงมันนะคะ รู้สึกว่าแบบมันมีรสชาติเผ็ดนิด
อ่า มีรสชาติเผ็ดนิดๆเนาะ โอเค อันนี้คุณผู้ชายอะคะชอบชอบเป็นรสชาติไหนเอ่ย
เอ่อ spicy เหมือนกัน
spicy เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็อ่ะอันนี้อยากจะขอสามคำให้กับ Toro Fries หน่อยค่ะ <laughs>
ๆอร่อยมาก
อ่า โอเค ของคุณผู้ชายเป็นอะไรดีคะ
ฟินสุดๆ
ฟินสุดๆ โอเค ขอบคุณมากค่ะ